ได้ปลาดุกค่ะ พร้อมกับเช้านี้สาวอีสานบ้านทุ่งได้ปลาดุกเด้อค่ะ จับปลาดุกก่อนเช้านี้ค่ะกับปลาดุกลุ้นต่อค่ะ ฝั่งทางพู้นค่ะ น้องวลิน้องวลินได้ปลาขาว ปลาเข็งน้อย บรรยากาศตอนเช้าค่ะ แต่เช้า มื้อเช้ามาแต่ตีห้า โชคโชคโชคค่ะ ได้เต่าตัวหนึ่งอ่าค่ะ แต่ว่าก็สิปล่อยเพิ่นไปอยู่น้ำน้ำต่อนี่ล่ะค่ะ ได้เต่าตัวหนึ่งค่ะเต่าค่ะ เดี๋ยวปล่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปล่อยเพิ่นไปตามหนองน้ำเช้านี้ค่ะ มันมันปลาขาวปลาคอ ยกสะดุ้งรอบเช้าไหมค่ะ ค่ะ ผลที่ได้ค่ะ เช้านี้โอเค เดี๋ยวอย่าเร็วเบิ่งดู
ว้าวบ่ได้หม้อแกงนี่ดีด้วยล่ะเนี่ยพูดน่ะได้ปลาดุกใหญ่ก็พอแล้ว
อืม แต่ปลาดุกใหญ่ก็พอแล้วค่ะ
อืมได้แต่ปลาดุกใหญ่ก็พอแล้ว
แม่น ผลงานก็ได้ปลาดุกใหญ่ก็พอเลยแห้งแล้ว
อืม
ปลาปลาเต้นออกตั้งสามสี่ตัว
บ่ยกแฮงๆไว้ล่ะ
บ่ไหวค่ะ เมื่อยหลาย <laughs> น้องผลิตเอาแปดศอกแปดศอก เบิดแรงเลยแม่นบ่มื้อนี้ล้าเลยค่ะ
ล่าแหม
ของยายลิ่วยกยกให้เบิ่งแหน่
เออ
อ๋อ
ได้ปลากด
หมานอยู่
เออได้ปลากดกับปลาคอ
ได้ปลา พุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
เออปลากดใหญ่พุ่นนั่นน่ะ
ปลาขาว อืมตัวใหญ่เติบอยู่
อืม
ใหญ่อยู่
ตะเวินก็ได้นั่งเฝ้า
โอ้ยก็เป็นตาปวดเดียวแล้วสะดุ้งแล้วนะค่อยยกเหรียญนึงที่
น่านได้อยู่
ของหลาบ่ได้
ของลาก็ได้อยู่ของลาน่ะ
ใกล้จะได้เวลาวาลินแล้ว
วาลินก็สิได้ไปคือกันละ
น้องสร้อยแก้วจะกลับบ้านก่อนแม่ขา รู้สึกแล้วอ่อนล้าทั้งกายา ถึงเวลาจะจากจรก่อนคุณแม่
น้องวรินแปดศอกค่ะมื้อเนี่ย เอาแปดศอกปลาข้อน้อยหลุด
ไปรอกน้อย แม่เขาอยู่ที่ไหนยาย
ของ ของตาเวิร์นเด้ของตาอนุได้บ่อ๋อได้พอแล้วเช้านี่เด้อค่ะเออเออ
มาค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหล็กใหม่
รวมรวม
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
มึงคันวาลินออกมาสิว่าเยเลี้ยวได้เลย อุปกรณ์รอบเช้า
เอ๊ะเซเข้าไปทางไหนคือมีทางนี้เปรี้ยวไปไปถึงแม่
จังได้ปลากระเดือดอะไรอยู่ดูสิคะ
นู้ช่วงใดนะเอ้ยยายแต่
ช่วงนี้สวยๆนะ
สวยๆ
เก่งจังเลย
พี่หมีออกมาโดดเลยเจ้าเตี่ย
มางใดนะว่ามีไปเอาสะดุ้งว่า
ฟ้าวหลายบาทแล้ว
ว่าหาเก็บบักหอย เข้าเบิด
อ่าเดี๋ยวแต่ได้ปลาโหลดใหญ่
ถือแม่
ไม่ถึงเล่นบ่เอ้ยใจป่า
ปลากระเดือด
เพิ่งมาบ่เนี่ย เอาความแล้วคู่อ่ะลากปลาขึ้นไปไว้เนาะบ่แม่นน้อยๆเด้อนะโอ้
ยัง กระโดดเส้นไปยังดอกเจ็ดกระทงไปยัง
ปลาโหลดใส่ถัง ไปโอ้โหได้สองโล
ตายเบิดละปลา
ปลาสองโลอืมยกตั้งหลายบาทแล้วบ่ได้น่ะได้แล้วเนี่ยผลงานเช้านี้ค่ะ ผลงานเช้านี้เด้อค่ะค่ะเช้านี้กับผลงานได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง